เรียบร้อย โอ้ยตาหนึ่งอยู่ในเนี่ยจักแม่นบ่แม่น แต่ละนี่ อึ่งครับ กำลังผสมพันธุ์กันนะครับผม นี่ครับ นี่ น่ารักตรงนี้ตรงนี้ ครับ นี่ เรียบร้อย กราบสวัสดี พี่น้องปองไปสุขุสุขนะครับนี่มา ไต่อึ่งนะครับมื้อนี้ ลมแห้ง ลมกระแห้งนะครับ ลมแห้งขอประทานอภัย เสียงลมเข้ากล้องนะครับ ครับมื้อนี้เฮาสิพามาไต่อึ่งครับ ฟังเสียงดีๆนะครับ เสียงฮ้อง อ้อแงอ้อแง เดี๋ยวเรามาชมกันสิมี หลายบ่ นี่ครับกบกบ อืมโคตรได้บ่เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ เรียบร้อยดี นี่ครับ โอ้ เอ บี เอส เออ ไม่เห็น อีกตัวนึงครับ ไปไป แล่นแล่นแล่น ไปไป ไปไป ไป อึ๊บ โอ้ ย มันเข้าหนามันเนี่ย <laughs> จับได้หมดเนี่ย งับ จักแล้วเนาะ <laughs> นี่ครับ จุ๊บจุ๊บ ชิมินิโตริโกนิใส่ของนะครับนี่ ใส่ของมัดลงไป รอชมตัวต่อไปนะครับ รอชมนะครับ มีสิโตกซาบอบันก็ได้ โอ้โอ้ โย่ นะครับต่อนะครับ นี่ครับเสียงห้อง งอกแงกงอกแงกงอกแงก นี่นะครับเบิ้งนะครับ นี่ครับ งอกแงกงอกแงก นี่ครับ นี่ครับ คุณครับ ไก่โพดครับบ่เห็น นี่ นะครับ พอกบแล้วครับพอกบแล้วครับย่างย่างย่าง เร็วเร็ว เอาเอาเอา เอาจัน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  เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอา ปอบมันเลย
มันติดล็อกวันนี้
สุดแล้ว
ติดล็อกก็ดับเองกัน
จากมัน
ไปอันนั้น
เออ สร้างมันกำลังแจ้งแจ้งเลยเมื่อกี้นี่ เออสีดอกนี่ นี่ครับกบ ตัวไง โอ้เมื่อกี้ย่างมา ไฟดับพอดี รอรุ่นตัวต่อไปนะครับ เรารุ่นตัวต่อไปไว้ได้อีกว่านะ นี่ครับ กบ ตัวงามๆ นี่ก็กบแล้วนะครับ ก็กบแล้วไปไป ติดตามไว้ครับติดตาม เดี๋ยวส่ง นี่ เราเห็นห้องเลย ไม่ตึ๊บ เดี๋ยวตามนะครับ รอชมกบกบ
บ่บ่บ่เห็นครับ มันต้องมีตัวเดียว
กำลังปฏิบัติการค้นหา ท่านพ่อผู้สูญหาย
ไม่เห็นปะ
ผู้สูญหายหนีรอดการจับกุม เราลุ้นตัวต่อไปนะครับ โอ้ยห้องเสียงดังเถอะ แอกแอกแอกโอเคแอกแอก โอเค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  น่าตัวนี้เห็นว่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแต่หัว มับ
จะไป
ลงไปแล้ว
อันงูป่านี่ก็ไว้ใจมันก็ต้องงูป่า
เนี่ย น่ะ
วิ่งวิ่ง วิ่ง
ลงไปแล้วเนี่ย
วิ่งวิ่ง
งับ เรียบร้อย พูดเหรอในป่าหญ้าพูดเหรอ
ลงลงมาตรงนี้ ตัวผู้นี่ป่ะ
อืม
นี่ตรงนี้
กันลงมาเลย
ของนักบอลออกมาเพื่อน ของนักบอลออกมันไปยังบางนี้แต่ตัวผู้ไว้แต่ เบ็ดเบ็ด เบ็ดเบ็ดอยู่เว้ย เขาคู่ด้วยเนี่ย
อืม น้ำกันเลย
เบ็ด
เอาละครับพอกบแล้วครับ ไป รอรับชมนะครับ เห็นกบแล้วนะครับ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วซื้อก้อนก้อนนี้ละ นี่ละเออนั่นละไฟฟอนละ นั่นละนั่นละ แม่นแม่น ลงนั่นละ จุ้ม เรียบร้อย อยู่บนนะครับ ตามครับ แม่นตรงนั้นละ น้ำก็ไหลนะครับ รอรับชม ทันมั้งครับ โอ้ลมกันเลย เอา คือไว้เถอะ รอดพ้นน้ำมือไปได้ นะครับ เราเพิ่งตัวต่อไป นะครับพออีกตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่สมืดเดี๋ยวน้อยนะครับมายังมาขึ้น รอรับชมนะครับ ใช่ไหม เออพี่น้อง
เพื่อนโดนไหน ลงมา คุณตัวนึง เงี้ย ใช่ปะ
ใส่ป้าไก่จ้ะ
ใช่ปะ
เสียง นะครับ เออรุ่นนี้ครับ รุ่นอีกรุ่นอีก นะครับ มันลงแล้ว มันลงแล้ว รุ่นวะมาสิได้อีกวะนะครับ
ไม่ได้ไอ้
เราติดตามไปเรื่อย โอ้ปีนท้องปีนท้องปัด นี่ครับ เองที่เราได้มี เป็นน้อยนึง ไม่ได้หลายนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ นี่ เดี๋ยวรุ่นต่อไป ตกกบสามตัวนะครับอยู่ในข้อง เสียงเสียงอึ้งห้อง ออกแงกออกแงก เอาปล่อยเขาไม่เห็นมันวะ ออกแงก เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง ไปเรื่อยครับ ออกแงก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  ฮะ
เอาคุณ
มันบ่ทันเห็น
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่มันตกคู่กัน
อืม นี่ครับ ได้ละฮะนี่ อึ่งเผากำลังผสมพันธุ์กันนะครับผม นี่ครับ นี่ น่ารักตะมุตะมิ ปล่อยมันไป อ๋อ โอ้วิ่งสิตก โอ้ขี่นักขากหามเลย ว่ามันกบ เก็บกระเป๋าเตรียมตัวเดินทาง อืมอืม
อันนี้จะวางมือ
ฮะ
เอาออกบทพนักงานเอาถุงถุงมาพวก
<laughs> อ่ะ
นี่
นั่นก่อนตักลึง
เป็นอย่างเงี้ย
ตักลึง นี่ เห็นไหม เด็กคักวะ งับเอาไปซ้ำ ตาก็ขี่ลังคากเลย เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง ลมนะครับขอประทานอภัย ลมแห้ง จากน้อยนึง บ่น้อยนึงดอกหลายเติบนะครับ ลมหนาวพัดมา อีกหน อ้าวอ้าว เห็นปะ ออกไปแล้วดิ นี่ เรียบร้อย
เพราะว่ากี่ภาคเลย
เรื่องดี ปั๊บ ไป กันต่อได้นี่ครับผลงานเขา อึ่งเพร่า นี่ นี่ ตัวอิบเอฟบักงีนะครับ นี่ เบิ่งกบ กบได้สี่ตัวนะครับนี่ กบสี่ตัวอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ ออกมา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  ออกมาแม่ ออกมา ไอ้เจ้าอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ นี่ตัวที่สอง อึ๊บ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 สามสี่นี่ ตัวใหญ่นะ นี่ เต็มไม้เต็มมือ นี่ นี่คือผลงานเขานะครับ นี่ สวยงาม ได้บ่หลายแต่ก็ได้